สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบเจอกับช่องอาณาจักรรถอัลติสอีกแล้วเช่นเคยค่ะ เหมือนเดิมค่ะนะคะกลับมาพบเจอกับเอมมี่เพชรยนต์วันนี้เอมมี่นะคะยืนอยู่ที่เพชรยนต์สาขาใหญ่นะคะเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะ วันนี้เอมมี่จะมาอัปเดต Toyota Corolla Altis 1.8e นะคะโฉมหน้าแบนนะคะปี 2013 เครื่องยนต์ 1.8 นะคะหรือ 1,800 ซีซีคันนี้นะคะราคาตั้งขายที่เพชรยนต์นะคะ 279,000 บาท ได้รถสวยมือเดียวสภาพน่าใช้งานเดิมๆรอบคันค่ะรับประกันเรื่องโครงสร้างนะคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำกลับสีกรอใหม่นะคะไม่เคยเป็นแท็กซี่ปลดป้ายนะคะไม่เคยดมแก๊สค่ะ คันนี้นะคะสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ 5,000 กว่าบาทต่อเดือนนะคะใครที่สนใจนะคะชมคลิปนี้ได้เลย นะคะลูกค้าต่างจังหวัดทุกจังหวัดออกรถได้นะคะเรามีทีมงาน marketing เซ็นไฟแนนซ์ทุกจังหวัดทั่วพื้นที่ฟรีนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายในการจัดไฟแนนซ์ค่ะ นะมาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเอมมี่นะพาลูกค้าทุกท่านเลยไล่ชมไล่ดูกันเลยค่ะ ในส่วนของตัวไฟหน้านะคะคันนี้นะเป็นไฟหน้า multi reflector นะคะ ไฟตัดหมอกโรงงานค่ะมีให้เรียบร้อยเลยนะคะ ป้ายทะเบียน2กไก่พพาน1371กรุงเทพมหานครค่ะชอบคันนี้นะคะแคปตัวรถได้เลยนะคะแคปป้ายทะเบียนมาได้เลยนะคะไลน์เอมมี่นะคะลิงก์ ID ร้านด้านล่างใต้คลิปมีให้เรียบร้อยค่ะ นะบอกเลยว่าสภาพสวยๆพร้อมใช้เลยนะคะคันนี้นะ 279,000 บาทเท่านั้นนะคะใครที่สนใจรีบเลยนะคะวันนี้นะคะเรามีรุ่นนี้นะสต็อกหลายคันมากๆค่ะเข้ามาเลือกเข้ามาจับจองได้เลยนะคะหรือชอบคันนี้คันที่รีวิวอยู่นะคะรีบเลยนะคะโอนจองจัดไฟแนนซ์ได้เลยค่ะ ในส่วนของตัวล้อนะคะคันนี้นะเป็นล้อแม็กอลลอยโรงงานนะคะแม็กสวยๆสภาพดีๆ นะคะ นี่เลย นะแม็กสวยมากๆนะคะสภาพดีสุดๆเลยนะคะพร้อมยางมิชลินนะคะปี 2022 นะคะยางมิชลินปี 2022 นะคะทั้ง 4 เส้นเลยนะคะสภาพยางก็ใหม่ๆเลยนะพร้อมใช้งานยาวๆค่ะ นะคะ ติดฟิล์มให้เรียบร้อยค่ะคันนี้นะคะฟิล์มทึบรอบคันนะคะประมาณ 60-80 รอบคันเลยค่อนข้าง private พอสมควรนะคะใครที่ชอบนะคะ ทักหาเอมมี่ได้เลยนะคะคันนี้นะจัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์นะคะคุณลูกค้าขาภายในนะคะเป็นสีเบจนะคะ เท่ๆใหม่ๆ นะเดิมโรงงานทั้งหมดค่ะนะคะเบาะผ้ากำมะหยี่สวยๆนั่งสบายค่ะ นะคะพวงมาลัยนะคะสีดำ นะคะ อึ๊บเดี๋ยวขอเข้าไปนั่งชมด้านในสักครู่หนึ่งนะคะคันนี้นะคะได้เป็น Air Auto นะคะ Air ได้เป็น Air Auto เลย นะคะแล้วก็เครื่องเล่น CD FM AUX วิทยุค่ะนะคะในส่วนของตัวเลขไมล์คันนี้นะคะใช้งานไปอยู่ที่ 200,000 กิโลนะคะ217,000 กิโลนะคะกับราคาตั้งขาย 279,000 บาทนะรถคันนี้ 10 ปีนะคะ217,000 กิโลเนี่ยตกปีหนึ่งวิ่งอยู่ประมาณ 20,000 กิโลนะคะ ค่อนข้างใช้งานไม่ได้เยอะนะคะตัวเลขโดยรวมเนี่ย200,000 กว่าเนี่ยอาจจะเยอะแต่เมื่อนับคำนวณปีแล้วเนี่ยค่อนข้างพอสมควรก็อยู่ในเรทที่ไม่เยอะจนเกินไปค่ะ นะในส่วนของตัวเครื่องเสียงนะก็สามารถเสียบ AUX ได้ตรงนี้นะ AUX USB ได้หมดเลยค่ะเกียร์ออโต้นะคะขั้นบันไดนะคะที่เก็บสัมภาระเก็บเศษเหรียญตรงนี้ค่ะคุณลูกค้าขานะคะที่จุดบุหรี่เรามีให้เรียบร้อยหมดเลย นะคะที่พักแขน นะคะที่เก็บสัมภาระนะคะที่วางแก้วน้ำ2แก้วนะคะนี่มีฝาปิดด้วยเบรกมือนะคะคอนโซลด้านหน้าสีดำนะคะตัดกับตัวรถสีเบจด้านในสีเบจค่อนข้างสวยงามมากๆนะคะอุปกรณ์พัสดุด้านในเนี่ยค่อนข้างใหม่หมดเลยนะคะไม่มีร่องรอยการใช้งานแบบหนักอะไม่มีนะคะคุณลูกค้าค่ะ ในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะคะพับปรับเก็บไฟฟ้านะคะตัวนี้ก็จะเป็นส่วนของตัว ไฟตัดหมอกนะคะนี่จะเป็นเซ็นเซอร์นะคะสัญญาณการขโมย นะคะ ปึ๊บ ฝากระโปรงหน้านะคะเหมือนเดิมเลย Toyota Altis จะเปิดอยู่ใต้พวงมาลัยคนขับค่ะนะคะแล้วก็ฝาท้ายกับถังน้ำมันจะอยู่ใต้เบาะคนขับนะคะอยู่ติดกันเลยค่ะ 1.8e นะคะ Toyota Altis 1.8e น่าใช้งานนะคะคันนี้นะเครื่องยนต์ 1,800 นะคะรวดเร็วทันใจแน่นอน นี่เลยที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังก็กว้างนะคะเบาะสวยๆเลยนะคะเบาะเดิมสวยๆเลยนะ10 ปีรักษาได้ขนาดนี้ถือว่า ค่อนข้างดูแลรถนะรักรถเลย คันนี้นะคะสีเดิมโรงงานเลยนะเป็นสีบรอนซ์เงินค่ะนะคะ สีสวยๆรอบคันเลยนะเพราะว่าผ่านการเก็บงานมาเรียบร้อยค่ะพร้อมใช้เลยนะคะคันนี้ ไฟท้าย LED นะคะมาพร้อมกับตัวคิ้วโครเมียมคาดยาวตลอดท้ายรถค่ะนะคะมีเซ็นเซอร์กันชนด้านหลังถึง2จุดด้วยกันนะคะ สัญลักษณ์โลโก้โคโรล่าอัลติส 1.8e นะคะโครเมียมแท้ไม่ลอกไม่ดำไม่ขึ้นสนิมค่ะ ที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะคะมีถาดพลาสติกรองมาให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ปึ๊บมาเดี๋ยวเปิดดูยางอะไหล่ถุงเครื่องมือแม่แรงสักครู่หนึ่งค่ะ ปึ๊บนี่เลย นี่ค่ะยางอะไหล่ถุงเครื่องมือแม่แรงมีให้คุณลูกค้าครบเลยนะคะ ปึ๊บ นะในส่วนของตัวน็อตฝาท้ายนะคะไม่มีร่องรอยการแกะแงะไขไม่มีร่องรอยการชนหนัก นะคะสวยๆเลยคุณลูกค้าขาคันนี้นะ 279,000 บาทคุ้มแน่นอนนะตัวนี้เปิดป้ายแดงมันเนี่ย 8-9 แสนเลย นะคะนี่เลยเดิมโรงงาน นะโคโรล่าติส 1.8e ปี 2013 โฉมหน้าแบนนะคะเป็นโฉมสุดท้ายของตัวหน้าแบนแล้วนะปี 13 เนี่ยน่าใช้งานมากๆ นี่ค่ะเติมน้ำมันล้วนนะคันนี้นะเบนซิน E85 นะฮะรองรับ E85 เรียบร้อยแล้ว นะคะ สวยงามเลยนะยางมิชลินปี 22 ทั้ง 4 เส้นนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะใครที่ได้ไปนะบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะสำหรับตัว Toyota Altis 1.8e ปี 2013 คันนี้ค่ะ นะคะ นี่เลยนะคะส่งตัวห้องเครื่องนะคะเครื่องยนต์ 1,800 ซีซีนะคะเครื่องยนต์เดิมๆเลยสวยๆไม่มีเครื่องเยิ้มแน่นอนไม่ดังไม่ขึ้นสนิม นะคะแต้มสีโรงงานนะคะยังมีอยู่นะคะในส่วนของตัวบางจุดหน้ารถ10 ปี หม้อน้ำเดิมโรงงานค่ะน็อตเบ้าโช้คนะคะสวยๆเลยไม่มีร่องรอยการแกะนะคะการไขการชนนะคะน็อตฝากระโปรงสวยๆนี่ค่ะ คานหน้านะคะคานเดิมโรงงานนะคะ สภาพกริบๆเลยนะคันนี้รถบ้านมือเดียวค่ะเจ้าของเดิมนะครับรถดูแลรักษานะคะบำรุงดูแลรักษานะไม่เก่าไม่โทรมค่ะ นี่เลยนะคะ ฝากระโปรงเดิมโรงงานค่ะแผ่นกันความร้อนนะคะไม่ขึ้นเชื้อราไม่ขึ้นสนิม สวยๆเลยตามมอก.ค่ะ นะคะ เม็ดอาร์คนะคะตามจุดสำคัญต่างๆนะคะค่อนข้างสวยงามทุกจุดนะไม่มีร่องรอยการชนหนักฝากระโปรงไม่มีร่องรอยการเปลี่ยนการชนแน่นอนนะคันนี้นะลูกค้าท่านไหนนะคะดูรถเป็นนะบอกเลยว่าดูแป๊บนึงเนี่ยเข้าใจแน่นอนค่ะว่ารถเดิมหรือเปล่านะบอกเลยว่าเดิมทุกจุดแน่นอนคันนี้สำหรับตัว Toyota Corolla Altis 1.8e นะคะใครที่ชมคลิปวิดีโอนี้แล้วนะคะสนใจตัว Toyota Altis 1.8e ปี 13 คันนี้โฉมหน้าแบนนะคะราคาตั้งขายที่ประยนต์ 279,000 บาทนะคะเลขไมล์ใช้งานไปที่ 217,000 โลนะคะผ่อน 6,000 บาทต่อเดือนฟรีดาวน์นะคะติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ 0967252736 นะคะเบอร์เอมมี่อะไรก็ได้นะคะหรือคลิกด้านล่างใต้คลิปนะคะมีลิงก์ ID ด้านล่างใต้คลิปให้เรียบร้อยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก่อนจากกันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ